รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ พายุนะครับโหมกระหน่ำหนักนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเสียหายหลังจากที่ หลังจากที่พายุ ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าความเสียหายนั้นมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ อันแรกที่เราเห็นเลยนะครับก็คือหน้าบ้านผมนะครับ ที่แบบ บอกได้เลยว่า ตอนนี้นะครับปิดทางเข้าออกนะครับ ปิดทางเข้าออกเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าในส่วนของ ปู่เวสสุวรรณโนนะครับองค์สีแดงนะครับยังอยู่ ตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่เป็นต้นลำไยนะครับตอนนี้ก็มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ อ่า ส่วนข้างๆนะครับมีองค์ ปู่เวสสุวรรณโนนะครับสีแดงนะครับ ท่านก็ยืนประทับอย่างสง่านะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าข้างหลังท่านนะครับดูนะครับ ข้างหลังนี้แบบบอกได้เลยว่าต้นใหญ่นะครับแล้วก็ ตอนนี้ล้มทับ นะครับถนนหน้าบ้านไปเรียบร้อยนะครับ ถนน ตรงประตูหน้าบ้านก็ไม่โดนนะครับไม่โดน แต่ว่ามาค้ำกับตัว แท้งน้ำนะครับมันก็เลยทำให้ ไม่ลงสู่พื้นดินนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่เกิดความเสียหายอย่างเช่น สายอินเทอร์เน็ตนะครับสายอินเทอร์เน็ตนี้รู้สึกว่าจะขาดแล้วมั้งผมว่าน่าจะขาดแล้วแหละ นะครับ น่าจะขาดแล้วนะครับ อ่าในส่วนของ ภาพรวมของหน้าบ้านนะครับก็จะมี อ่าต้นมะพร้าวนะครับอ่าที่มีกิ่งที่มันเป็น อ่ากิ่งที่มันแห้งแล้วนะครับก็หล่น ลงมานะครับก็เกือบโดนรถคันสีส้มคันนั้นนะครับ อ่าสภาพหน้าบ้านนะครับก็ ตอนนี้บอกได้เลยว่าเละเทะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโคลน เป็นน้ำนะครับ เป็นกิ่งไม้เป็นใบไม้นะครับ โอ้นู่น ฝั่งนู้นนะครับโดนเต็มๆนะครับนี่ ต้นไม้ก็หักนะครับ ส่วนคลิป ที่ผมถ่ายทำตอนที่พายุเข้านะครับก็จะตั้งแต่คลิป ที่แล้วนะครับบอกได้เลยว่าพายุนี่แบบรุนแรงมากนะครับ นี่ ที่หนักสุดนะครับ ก็จะน่าจะเป็นนี่แหละครับ หนักสุดเลยนะครับ หนักสุดเลยนะครับ ตรงนี้หนักสุด เราต้องใช้เครื่องตัดนะครับ ตัดด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ ต้องใช้เครื่องตัดนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันพาดตรงสายไฟตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีกระแสไฟผ่านลงมาใส่ต้นไม้หรือเปล่า อันนี้ยังไม่ทราบนะครับ อืม นะครับ ตรงนี้หักโค่นเลยนะครับ อ่า ส่วนตรง อ่า ผักสวนครัวรั้วกินได้นี้ก็ไม่มีอะไรเสียหายเท่าไหร่นะครับ ก็มีแค่ตาข่ายสีขาวตัวนี้นะครับ อ่า โอเค ครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าความเสียหายที่เราได้พบจาก อ่า การเกิดพายุนะครับ มาแบบกระทันหันมากนะครับ อ่า ต้นมีหลากหลายต้นนะครับ ที่หักโค่นลงมานะครับ แต่ไม่โดนบ้านเรือนของคนนะครับ ซึ่งต้นหนึ่งก็อย่างที่ผมพาท่านผู้ชมไปดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ว่า อ่า ต้นลำไยต้นโคตรใหญ่นะครับ หักโค่นลงมา ไม่ถึงไม่ใช่ว่าโค่นหรอกครับ มันตรงโคนมันหักเลยนะครับ น่าจะเกิดจาก อ่า ข้างล่างอาจจะโดนปลวกหรือว่าโดน อ่า กินไปเรียบร้อยนะครับ ถึงทำให้โค่นได้ขนาดนั้นนะครับ นี่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของต้นมะพร้าวนะครับ อ่า ก็ค่อนข้างสูงนะครับ อ่า ต้นขนุนไม่เป็นไร <laughs> โอ้ลืมเห็น ต้นขนุนก็หักนะครับ <laughs> โอ้โห แบบรุนแรงมาก นี่นะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ หักไปเรียบร้อยนะครับ อ๋อ ต้นบักมี่ ต้นบักมี่ก็หัก ผมยังไม่เห็น <laughs> อ่านี่คือต้นขนุนนะครับ หน้าบ้านผมก็หักไปอีกหนึ่งต้นนะครับ อ่ามีอ่ามีหน้านะครับ เห็นพี่เขาทักมาบอกว่าต้นบักมี่ ต้นบักมี่ <laughs> อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่า ขนุนก็ค่อนข้างที่จะลูกใหญ่เลยทีเดียวนะครับ นี่ นี่ครับ เหตุจากพายุนะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่ารุนแรงโคตรนะครับอ่า นี่คือความเสียหายหลังจากที่ อ่า พายุลูกนี้เข้ามานะครับ อ่า แบบรุนแรงมากนะครับ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่รู้สึกว่าที่ อ่า จะเจอแต่ต้นที่แบบว่า อ่าต่ำๆนะครับ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่ว่าก็ อยู่ในช่วงของ ลมหรือว่าอยู่ในช่วงของ อ่าช่องช่องพายุอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ขาดโค่นนะครับ ฝั่งนี้ก็ตรงศาลพระภูมิปู่ย่านะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ ไม่มีอะไรเสียหาย แต่ตรงนี้เนี่ยหนักสุดเลยนะครับ หนักสุดเลย อ่าเราต้องใช้เครื่องมือนะครับ เลื่อยยนต์หรือไม่ก็อาจจะเป็น ในส่วนของ อ่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับ ในการตัดถ้าเราใช้มือนี่คือแบบ โอ้โห ตอนนี้นะครับก็คือหักโค่นทับสายไฟนะครับหัก หักโค่นทับสายไฟ ฟังหน่อยเป็นยังไงยาย ฟังหน่อยเป็นยังไง ไม่เป็นไร อ่า ตรงนี้นะครับก็ มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ที่หักโค่นแล้วก็ต้นใหญ่นะครับ ยังยัง อ่านี่นะครับ สายสายไฟแล้วก็สายอินเทอร์เน็ตบ้านผมนี่ตึงเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่ามัน อ่าล้มไปทับกับสายไฟแล้วค่อยไปกระทบกับ ตัว อ่าแท้งน้ำนะครับ
Few moments later.
แท้งน้ำ
ไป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 เลยไปเลยไปไปไปเดี๋ยวไม้กระเด็นไปแล้ว
ไหนไหนไหน ครับนี่คือเหตุการณ์นะครับที่หลังจากที่พายุเข้าเมื่อวานนะครับ ก็ทำให้ต้นไม้นะครับหักโค่นหน้าบ้าน อย่างที่ผมได้ถ่ายไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะเป็นกระบวนการในเรื่องของการ จัดการโดยการนำ อ่า เลื่อยยนต์นะครับ มาทำการ ตัดเพื่อทำการ อ่าตอนนี้นะครับยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้นะครับ มันยัง
ไม่ตี
อ่าสายไฟอยู่นะครับ ยังติดสายไฟอยู่ยังไม่มี ใครที่จะขึ้นไปบนแท่งน้ำนะครับ เพื่อจะทำการ หั่นทีละชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ ก็ยังไม่มีใครที่จะชำนาญขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้เราขอเปิดเส้นทางออกจากหน้าบ้านก่อน เพราะว่าต้องไปทำงานนะครับ อ่านี่ก็คือถ้าเกิดว่าต้นนี้นะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าล้ม ลงมาใส่บ้านนี้ก็ เกิดความเสียหายแน่นอนนะครับ แต่นี้มันเป็นต้นเล็กที่
โอ้ยก็ลุมมาทั้งที
อ่าเป็นต้นเล็กที่อยู่ข้างๆนะครับ มันก็เลย ล้มมาทางหน้าบ้านนะครับ เพราะว่ามันมีต้น เพราะว่ามีกำแพงค้ำอยู่นะครับ แต่ถ้าต้นไม้ต้นนั้นล้มนะครับ ถ้าล้มมาทางนี้โดนบ้าน เรือนของประชาชนแน่นอนนะ
เจอหน้าว่างเจอกินมือผม
นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ
บ่ได้ติด ออกไปบ่ได้เอาหยังไปเลยว่าออกไปลำกล้วย
นี่นะครับ มัน ล้มมาแล้วก็มาค้ำกับตัวแท้งน้ำตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีแท้งน้ำนะครับ บอกได้เลยว่า เกิดความเสียหายเยอะแน่นอน เพราะว่าสายไฟก็จะขาดนะ สายไฟบ้านนะครับ สายไฟสายอินเทอร์เน็ตนะครับ ขาด
บ่
อ๋อ นี่นะครับ สายอินเทอร์เน็ตขาดตรงนี้